นกพ่อเหยร้องพ่อเฮย พ่อเฮยอยู่ปลายสวน ตัวมันเขียว ปากมันแข็ง โคนปากมีหนวดแข็งๆที่สี่ห้าเส้น คนเหนือได้ยินเสียงร้องของมันว่า พ่อเฮย พ่อเฮย เป็นเสียงร่ำร้องคร่ำครวญ ชวนสังเวชสลดใจยิ่งนัก คนแต่ก่อนผูกเป็นเรื่องเป็นราวเล่าสืบต่อกันมาว่า นานมาแล้ว ยังมีพ่อม่ายคนหนึ่ง มีลูกชายคนเดียว แกรักและเวทนาไอ้ลูกกำพร้าแม่ผู้นี้ยิ่งนัก เลี้ยงดูดิบดีจนชายเติบใหญ่สู่วัยหนุ่ม อยู่ต่อมาไอ้หนุ่มผู้นี้ก็กลายเป็นนักเลงกินเหล้าคบเพื่อน มันชอบขู่เข็นเอาเงินจากพ่อไปซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อนๆ พ่อมันก็ทำงานงกๆหาเงิน จนเป็นต้องเป็นผอม อยู่มาวันหนึ่ง มันก็มาขู่เอาเงินจากพ่ออีก พ่อไม่มีให้ มันโมโห จึงเอาค้อนทุบหัวพ่อ แล้วค้นเอาเงินในถุงเสื้อไปกินเหล้าเมาไม้จนได้ พอส่างเมาก็นึกถึงพ่อขึ้นมาได้ จึงรีบแล่นกลับเรือน ปรากฏว่าพ่อมันหัวแตกตายไปซะแล้ว ไอ้หนุ่มเสียใจขนาดหนัก กอดศพพ่อร้องไห้คร่ำครวญว่าพ่อเฮ้ย พ่อเฮ้ย ไอ้หนุ่มอกแตกตาย กลายเป็นนกพ่อเฮยร้องหาพ่อจนถึงทุกวันนี้ คนโบราณมักเข้าใจผูกเรื่องเป็นคติสอนใจได้ดีนัก เด็กล้านนาสมัยก่อนที่ได้ฟังนิทานเรื่องนี้ แล้วต่างสะเทือนใจ ต่างเก็บกรองข้อมูลเข้าไว้ในระบบความจำ ว่าการทำร้ายหรือสร้างความลำบากใจให้กับพ่อแม่นั้นเป็นบาป ตายไปก็จะไปเกิดเป็นนกพ่อเฮยร้องคร่ำครวญ เด็กๆล้านนาสมัยก่อนมีนิทาน นิยาย มีเรื่องเล่าและตำนานให้ฟังมากมาย คงไม่เพียงแต่ลูกข้าวนึ่งเท่านั้นผมว่า ลูกข้าวเจ้าและลูกข้าวเหนียวอื่นๆ ก็คงมีเรื่องให้ฟังมากเช่นกัน ตั้งแต่ผมไม่มีภูมิรู้ ไม่มีข้อมูล จึงไม่อาจจะระบุชี้ชัดได้ เด็กๆสมัยก่อนได้รับการอบรมด้านนิสัยใจคอจากนิทาน เด็กยุคผมและยุคก่อนหน้านั้น จึงมีน้อยนักที่จะเป็นคนก้าวร้าว หรือประพฤตินอกลู่นอกทางที่สังคมต้องการ แต่ก็นั่นแหละ นิทานใช้สิ่งเดียวที่จะปูพื้นลักษณะนิสัยที่พึงประสงค์ให้เด็กเสร็จเด็ดขาด อาจจะมีเครื่องมืออื่นๆอีกมากมาย ที่ร่วมกันสร้าง ร่วมกันกล่อมเกลา จนเราเป็นเราอย่างทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม นิทานยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสังคม นิทานเป็นเครื่องมืออบรมกล่อมเกลานิสัยใจคอที่วิเศษยิ่ง เสียดายแต่วันนี้ เรื่องเล่าและนิยายนิทานแทบจะหมดบทบาทลงแล้ว ชีวิตแบบใหม่อันเร่งรีบบีบรัด ทำให้พ่อแม่กับลูกๆ ไม่ค่อยมีเวลาพบปะคลุกคลีกัน ผมเชื่อว่าเด็กๆยังต้องการฟังนิทานกันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือนิทานสอนใจที่ไม่ยัดเยียด แต่พ่อแม่ก็มักไม่มีเวลาให้ลูกๆ จึงได้แต่ดูการ์ตูนสำเร็จรูปในทีวี ซึ่งบางครั้งเนื้อหาและภาพปรากฏนั้นๆไม่สอดคล้องกับช่วงวัยและพัฒนาการของเด็กๆเลย นกพ่อเฮยยังร้องเรียกว่าพ่อเฮยพ่อเฮยอยู่ในสวน สวนกว้างยังเต็มแน่นไปด้วยไม้ปลูกและไม้ป่าขึ้นแซมเสียดเบียดซ้อน ครั้งกระนั้น และแม้กระทั่งครั้งกันนี้ บ้านดงลึกยังเป็นบ้านป่าเมืองดงอยู่มาก ทางเกวียนทอดเข้าหมู่บ้านอาจมีรอยล้อรถทาบทับอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก สองฟากทางร่มครื้นด้วยกอไผ่เงางำหัว ไม้ป่าจำพวกมะไฟมะตูมมะเกิ้มมะแกว่นมะเกียง มะแฝ่น ยังมีให้พบเห็นได้ทั่วไป ไม้ปลูกจำนวนพวกหมากมะพร้าวลำไย ขนุนน้อยหน่า ก็มีมากเช่นกัน มากจนร่มครื้นไปทั้งหมู่บ้าน มากจนหน้าหนาวจะรู้สึกหนาวหนัก ส่วนหน้าร้อนกลับร่มเย็นเหมือนไม่ใช่หน้าร้อน ต้นไม้มาก นกหนูจึงมาก ผลัดเปลี่ยนเวียนหน้ากันมาร้องแทบตลอดเวลา ในส่วนของพ่อเฒ่าเองก็ดูเหมือนจะมีนกพ่อเฮยอยู่หลายตัวทีเดียว ปีนั้นพ่อเฒ่าอายุแปดสิบสองแล้ว ริ้วรอยเหี่ยวย่นของวันวัยปรากฏชัดเจน แต่ท่าทางอิดอ่อนโรยแรงแบบผู้สูงอายุทั่วไปหาปรากฏไม่ พ่อเฒ่ายังคงผ่าฟืน แม่เฒ่ายังคงตักน้ำ ตำข้าว เยี่ยงเมื่ออย่างสาวๆ สองเฒ่าอยู่ด้วยกันมานานโดยไม่ร้าวฉานแตกแยก ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้นำที่ดี อีกฝ่ายเป็นผู้ตามที่ดี แบ่งหน้าที่งานหญิงงานชายชัดเจน ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีกิเลสตัณหาอะไรมากมาย จึงยืนหยัดยาวน่าชื่นชมนัก พ่อเฒ่าและแม่เฒ่ามีลูกสาวลูกชายหลายคน เลี้ยงรอดบ้าง ตายไปบ้าง กระทั่งถึงปีนั้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหลือลูกชายหนึ่ง ลูกหญิงสอง ต่างแตกหนอออกกอเป็นเหย้าเป็นเรือนกันไปหมดแล้ว พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไม่อยากอยู่ร่วมเรือนกับลูกคนใด สมัครใจอยู่เรือนเดิมแห่งตนจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ตอนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแต่งงานกันต้องทำอย่างไรบ้าง ผมได้ถามไป ผมเองพอรู้บ้างเกี่ยวกับการกินแขกแต่งงานแบบล้านนาที่หมู่บ้านตน ที่ถามก็พออยากรู้ว่าย้อนไปสมัยสองเฒ่ายังสาวยังหนุ่ม ประเพณีและจารีตนิยมต่างๆ จะเหมือนปัจจุบันหรือไม่ อยากรู้ว่าหนุ่มสาวชาวดงลึก เมื่อจะเข้าหอนอนร่วมนั้น จะเหมือนหรือต่างจากที่อื่นอย่างไรหรือไม่ แม่เฒ่ายังปลีกตัวอยู่นอกวงเช่นเดิม จริงอยู่ ระยะห่างแม้ไม่ไกลเท่าไรนัก แต่ก็ยังเห็นได้ชัดเจนว่าแกไม่ยอมร่วมวง ไม่ใช่รังเกียจชิงชัง หรือกีดกันห่างเหิน หากแต่เป็นค่านิยมในเรื่องการวางตัวต่อแขกของผู้หญิงแม่เรือนล้านนา ผมถามคำถามนั้น พ่อเฒ่าเป็นคนตอบ แกตอบว่า
อีพ่อก็เอาพ่อแม่มาขอ มาฟู่มาจ้ากัน ตกลงกันได้ก็แต่งงานกัน
เครื่องสู่ขอมีอะไรบ้างครับ
มีเงินไหวผี สองสตางค์สิบสองสตางค์สองบาทสิบสองบาทก็แล้วแต่ ตอนอีพ่อยังเป็นสิบสองสตางค์อยู่ เดี๋ยวนี้หลายร้อยแล้ว หมูมันแพงเหล้ามันก็แพง บางคนก็มีงัวควายมาขอ แต่ส่วนมากนั้นไม่มี
หลังจากพูดจากันแล้วล่ะ พ่อเฒ่าต้องทำยังไงอีก
ฟู่จากัน ตกลงกันได้ก็หาวันเข้าหอนอนร่วม ไปขอเอากับคนรู้พวกพ่อน้อยพ่อหนานนั่นแหละ เขาเคยบวช เขาอ่านตัวเมืองได้ เขามีพับหนังสือเมื่อรู้เมื่อยาม ได้วันดีคืนดีมาแล้ว ทางฝ่ายอีพ่อก็มา ใส่ผีฝ่ายหญิงเอาเหล้าเอาไก่ เอาข้าวตอกดอกไม้มาบอกผีฝ่ายนี้ ถึงวันดีคืนดีอันนั้น อีพ่อก็พากันมา เอาผ้าพกกับดาบกับปืนมา ทางฝ่ายนี้ก็รับตอนขึ้นเรือน มัดมือถือขวัญ คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ปู่ป้า ก็ว่าศีลว่าธรรมสั่งสอน เอาข้าวเอาเหล้ามาเลี้ยงกัน กินกันทั้งบ้านและไอ้หลาน อันนี้แหละเปลือง เปลืองเหล้าเปลืองข้าวกันหลาย ข้าวนี้พี่น้องชาวบ้านจะเอามาช่วย ลุกต่ำข้าวกันแต่หัวมืด เสียงมองดังขลุบตุบตับกันก้องบ้าน ได้ข้าวมาแล้ว เขาก็ช่วยกันมาพอบ่ายๆ ใกล้ฝ่ายชายจะมาเขาก็ช่วยกันนึ่ง ทางฝ่ายแกงก็แกง แกงฟักใส่ชิ้นหมู แกงหยวกใส่ไก่ ลาบหมูลาบฟานก็ว่ากันไป กินกันม่วนกันสนุกนัก เมาเหล้ากันเมามันหมดและ ทั้งชายทั้งหญิง ทั้งคนเฒ่าละอ่อน ไม่เมาก็แต่ตุ๊เจ้าหัวล้านเท่านั้น
แล้วเด็กๆก็กินเหล้าด้วยเหรอพ่อเฒ่า
กิน กินแต่น้อยประสาละอ่อน วัยธรรมดาไม่กิน แต่หน้าหนาวมันหนาวร้าย บางทีคนใหญ่ก็เอาเหล้าให้ละอ่อนกินเหมือนกัน
แล้วพระสงฆ์องค์เจ้ามาเกี่ยวข้องตอนไหนแล้วพ่อเฒ่า
ตอนพรุ่งนี้เช้าอีกวัน ผัวใหม่เมียใหม่เขาจะเอาขันข้าวไปทานที่วัด
แล้วมีบ้างไหมพ่อเฒ่า ที่ไม่ได้แต่งถูกต้องตามรีตตามคองแต่อยู่กินกัน
ก็มีบ้าง แต่กินก่อนทานมันก่อนแต่งไม่ดี มันผิดรีตบ้านของเมือง
มันมีอยู่ผู้หนึ่ง
แม่เฒ่าพูดบาง ปกติแกก็จะพูดก็ต่อเมื่อถูกถามโดยตรงเท่านั้น แต่คราวนั้นเหมือนแกจะระงับปากไม่ได้
มันกินก่อนทาน มานก่อนแต่งอย่างพ่อเฒ่าว่านั่นแหละ อีผู้นั้นเลยไปตกผาคอขวด เลยได้กินเนื้อลูกตัวเองในผาคอขวดนั่นแหละ
กินเนื้อลูกตัวเองหรือแม่เฒ่า ผมถามย้ำ
เออ ตกผาคอขวด ไม่มีอะไรจะกิน เลยกินเนื้อลูกตัวเอง
แม่เฒ่าตอบย้ำ ผมขนลุกไม่ใช่กลัว หากแต่สะดุ้งหวั่นไหวปนตกใจสมเพชในชะตากรรมของสาวผู้นั้นยิ่งนัก เรื่องมันเป็นอย่างไรแม่เฒ่า ผมขยับเข้าหาแก แม่เฒ่าเล่ายาวๆหน่อยสิ วันนั้นลมหัวค่ำพัดโกรกดีนัก ริ้นได้ยุงถูกลมตีปีกก็ออกจากที่กำบังไม่ได้ ควันขี้หญ้ายังโชยกลิ่นเป็นพักๆ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลิกเลี้ยงควายนานแล้ว ควายเผือกควายดำแบ่งให้ลูกๆไปหมดแล้ว แต่แกยังสุมหญ้าไล่ยุงเหมือนยังมีควายอยู่ใต้ถุนบ้าน ค่ำนั้นพ่อเฒ่าเอาเส้นตอกมาสานเป็นกระด้งใบใหญ่ เลยถามได้ความว่ามันเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ พอซื้อยาสูบเมี่ยงและพริกเกลือเหงื่อด่างของสองเฒ่า พอเลี้ยงชีวิตที่แทบจะไม่ต้องพึ่งพาร้านค้าไปได้โดยราบรื่น สองเฒ่าดำเนินชีวิตบั้นปลายอย่างเรียบง่าย กินข้าวกับผักไม้ หัวไร่ปลายนาเป็นพื้น ปูปลากินบ้างเท่าที่ลูกหลานมีใจเจียดปันมาให้ แต่สัตว์สองเท้าสี่เท้าใดๆ งดเว้นเด็ดขาด โดยว่าพ่อเฒ่าได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้แล้วว่าจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อีกหนึ่งเหตุผลที่แกเลิกกิน ก็เพราะมันหายากมาก ดงดอยหดแคบ สัตว์เล็กใหญ่แทบเกลี้ยงป่าแล้ว อยากกินก็ต้องซื้อเอา เงินทองยังพอหาได้ ส่วนหนึ่งสองเท่าเก็บเมียดไว้เป็นทานเข้าวัด เพื่อค้ำชูอุดหนุนวัดวาศาสนาพระพุทธเจ้า ก่อนจะถึงเรื่องเล่าของคนกินก่อนทานมารก่อนแต่ง จนไปตกผาคอขวดกินเนื้อลูกตัวเอง ผมขอแทรกความเห็นเกี่ยวกับคำว่าทานสักเล็กน้อยว่า คนทางเหนือใช้คำว่าทานมากกว่าคำว่าบุญ เช่น ไปทำบุญเข้าวัดก็ว่าทานเข้าวัด บุญสลากพัดก็ว่าทานสลาก บุญข้าวใหม่ก็ว่าทานข้าวใหม่ ทำบุญอุทิศไปถึงผู้ล่วงลับ ก็ว่าทานไปหาผีตายเป็นต้น กินก่อนทานจึงมีความหมายในภาษากลางว่ากินก่อนทำบุญ ทานที่แปลว่ามุ่งมรรคผลการที่ให้ บุญที่แปลว่ามุ่งผลที่การรับ หัวค่ำวันนั้น ลมเย็นดีสม่ำเสมอ แม่เฒ่าสานตะแกรงไม้ไผ่ใบเล็กที่เรียกว่าเหิง อยู่กับไฟอีกดวง แม่เฒ่าอายุน้อยกว่าผัวราวสามสี่ปี สภาพภายนอกร่วงโรยพอๆกัน แต่ตีนมือยังเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ตั้งแต่คลุกคลีกันมา ผมแทบไม่เคยเห็นอาการป่วยไข้ออกแอดปรากฏแก่สองเฒ่า คงนึงด้วยจิตใจอันสงบสุขราบเรียบ บวกกับการออกแรงทำงานมาโดยตลอดนั่นเอง แม่เฒ่าอายุเกือบแปดสิบแล้ว แต่ยังหาบน้ำใส่ตุ่มใส่ไหอยู่ได้ทุกวัน มานึกๆดู ผมเองคงบาป ข้าที่มากินมาใช้น้ำบนเรือนแกไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยหาบเข้าไปแล้ว แม่เฒ่าคงคิดภาษาแกว่า ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการทำทานเท่านั้นเอง เข้าสู่เรื่องเล่า แม่เฒ่าเล่าว่านานมาแล้ว ที่บ้านแห่งหนึ่งยังมีสองสาวรักกัน ฝ่ายชายค่อนข้างกะเกะเกเร ประพฤติตัวเป็นนักเลง แต่ไม่ทุบตีพ่อแม่เหมือนเรื่องนกพ่อเหย เกาะกินอยู่กับพ่อแม่จนเพื่อนร่วมหมู่บ้านรังเกียจเหยียดหยาม ส่วนฝ่ายหญิงเป็นสาวข้างบ้านธรรมดา เป็นคนดีตามมาตรฐานชาวบ้านทั่วไป ฝ่ายสาวรักใคร่ชอบพอเจ้าหนุ่มเกเรได้อย่างไรไม่รู้ ซักถามมาจากแม่เฒ่า แกเองก็ตอบไม่ได้ หนุ่มรักสาว สาวรักหนุ่ม แต่พ่อแม่สาวไม่ชอบหน้าไอ้หนุ่มล่องลอย เห็นว่าวันๆเอาแต่ลอยไปลอยมา ไม่ทำมาหากิน หากเห็นชอบเอออให้ลูกสาวแต่งงาน ก็เกรงว่าลูกตนจะเดือดเนื้อร้อนใจในวันข้างหน้านั่นเอง เมื่อไอ้หนุ่มให้พ่อแม่ฝ่ายตนมาขอสู่ฟู่จา พ่อแม่สาวเลยบ่ายเบี่ยงบิดพลิ้ว เขาก็เลยหนีตามกันไปเลยใช่ไหมแม่เฒ่า
หนีตามกันทีหลัง แต่มันผิดผีกันก่อน
ผิดขนาดไหนแม่เฒ่า ถึงขั้นได้เสียกันไหม
อันนี้อีแม่ไม่รู้ คนเฒ่าคนแก่ไม่ได้บอกไว้
ผิดผีหมายถึงการได้เสียกันของหนุ่มสาว สมัยก่อนหน้านี้ ครั้งที่พ่อแม่ผมเป็นหนุ่มเป็นสาว ความหมายของคำว่าผิดผี มีขอบเขตกว้างขวางกว่าปัจจุบันมาก เพียงแค่การแตะเนื้อต้องตัวกันก็ถือว่าผิดผีแล้ว การผิดผีถือว่าเป็นการละเมิดข้อห้ามทางสังคมที่รุนแรงมาก ผีจะโกรธ ผีจะลงโทษรุนแรง แก่ฝ่ายสาวและพ่อแม่ฝ่ายสาว ส่วนฝ่ายหนุ่มไม่ปรากฏว่าบทลงโทษจะเป็นเช่นใด เข้าใจว่าจะไม่มี โดยว่าผีที่ดูแลกำกับพฤติกรรมเชิงชู้สาวนี้ เป็นผีเชื้อเสื้อเรือนของฝ่ายหญิง ไม่มีผีส่วนกลางของชุมชน เช่นผีเสื้อบ้านหรืออารักษ์บ้านเป็นต้น ความเชื่อเรื่องผิดผี เป็นเครื่องมือป้องกันการลักลอบได้เสียกันของหนุ่มสาวสมัยก่อน ที่ได้ผลชะงัดนัก คนสมัยก่อนแทบไม่มีการกินก่อนทาน มารก่อนแต่ง มารในที่นี้หมายถึงตั้งท้อง คำนี้มีใช้ในไทยหลายถิ่น แต่ในภาษากลางปัจจุบันดูเหมือนจะไม่มี ปัญหาเรื่องลูกไม่มีพ่อ ปัญหาการทำแท้งจึงไม่ค่อยมี ปัญหาแม่ใจยักหักคอลูกยัดส้วมจึงไม่ค่อยมี แต่ในสังคมล้านนาปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องนี้ถูกเขย่าจนคลอนแคลนไปนานแล้ว ปัญหานานาเกี่ยวกับลูกไม่มีพ่อจึงหนาตาขึ้น ลมพัดโกรกโกรก นกพ่อเฮยหยุดร้องไปแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ เล่าเรื่องจากดงลึกดำเนินต่อไปว่า อยู่ต่อมาฝ่ายสาวก็ตั้งท้อง สาวผู้กินก่อนทาน มารก่อนแต่ง ไม่รู้จะแก้ปัญหาได้อย่างไร ครั้นจะบอกพ่อแม่ก็กลัวสองเท่าโกรธ สาวเลยตัดสินใจหนีตามหนุ่มไป
มันสองคนเอากันหนีเข้าป่าไม้ดงหนา ป่าคาดงแน่น
แม่เฒ่าเล่าต่อ ส่วนพ่อเฒ่ายังคงง่วนอยู่กับการสานกระด้งในมือ เรื่องเล่าดำเนินความต่อไป สองคนนั้นพากันหนีพ้นบ้านคนเมืองคน จนใครตามหาไม่พบ ไปปลูกสร้างถางไร่อยู่กันสองคน จนสาวท้องแก่ จนสาวคลอด จนลูกน้อยพ้นเดือนสอง เขาก็ยังไม่ได้กลับมาขอขมาคารวะผี อยู่มาวันหนึ่ง ฝ่ายชายก็โดนงูกัดตาย ฝ่ายหญิงไม่รู้ทำอย่างไร ก็หอบลูกน้อยกลับมาหาพ่อแม่ มันมาไม่ถึงหมู่บ้านเดิมของตน ก็พลัดหลงไปตกลงผาคอขวด ลูกน้อยในอกตกตาย แต่นางกลับไม่เป็นอะไร ผาคอขวดอยู่ที่ไหนล่ะแม่เฒ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นผาที่มันเป็นเหวนั่นแหละไอ้หลาน
พ่อเฒ่าเสริม
เป็นเหวปากแคบก้นกว้างอย่างขวด ตกลงไปแล้วก็เหมือนมดงาบตกขวดนั่นแหละ ออกมาไม่ได้ เว้นแต่จะมีปีกบินขึ้นมา
แล้วมันเป็นอย่างไรต่อล่ะแม่เฒ่า
มันเป็นผีบ้า อยู่ให้ให้ร้องร้อง อยู่ก้นผา มันหาทางออกก็ออกไม่ได้ มันติดอยู่ก้นผาหลายวันหลายคืน จนซากลูกเน่า มันไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยกินเนื้อลูกมัน อันนี้แหละครู กินก่อนทาน มานก่อนแต่ง ไม่ดี คนเฒ่าคนแก่ถึงห้ามนัก
ลมหยุดพัด เรื่องเล่าจบลงแล้ว พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเงียบเฉย มีแต่มือเคลื่อนไหวไขว้พลิกเส้นตอกอยู่พรอบแพรบ ผมเองก็เลื่อนลอยฟุ้งซ่านไปกับชะตากรรมน่าอนิจอนาถของสาวผู้นั้น ผู้ซึ่งเป็นใครที่ไหน ยุคสมัยใดก็ไม่รู้ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเหรอ หรือเป็นเรื่องเล่าต่อกันมาแล้วแม่เฒ่า
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
คำตอบราบเรียบ สีหน้าเรียบเฉย เหมือนว่าคนรุ่นก่อนจะไม่ให้ความสำคัญกับการจำแนกเรื่องจริงออกจากนิทานเท่าไหร่นัก ดูเหมือนเขาจะให้ความสำคัญกับพฤติกรรมนั้นๆ มากกว่าควรทำหรือไม่ควรทำ